มีคนสองคนเป็นเพื่อนรักกันมาก ร่วมเดินทางไปในทะเลทราย ระหว่างทางเกิดมีปากเสียงกันรุนแรง ทะเลาะกัน เพื่อนคนหนึ่งระงับอารมณ์ไม่อยู่ ตบหน้าอีกฝ่าย เพื่อนที่ถูกทำร้าย เจ็บปวด แต่ไม่เอ่ยวาจา กลับเขียนข้อความลงบนพื้นทรายว่า วันนี้ฉันถูกเพื่อนรักตบหน้า พวกเขายังคงเดินทางต่อไป จนกระทั่งถึงแหล่งน้ำ พวกเขาก็อาบน้ำ เพื่อนคนที่เคยถูกตบหน้าได้พลัดตกแหล่งน้ำ จมน้ำ เพื่อนอีกคนไม่รอช้า รีบลงไปช่วยทันที คนรอดตายยังคงไม่เอ่ยวาจา กลับสลักข้อความลงไปบนก้อนหินใหญ่ วันนี้เพื่อนรักช่วยชีวิตฉัน อีกคนไม่เข้าใจ เลยถามว่า เมื่อเธอถูกฉันตบหน้า เธอเขียนเรื่องราวลงบนพื้นทราย แล้วเรื่องที่ฉันได้ช่วยเธอจากการจมน้ำ ทำไมจึงต้องสลักบนก้อนหิน เพื่อนอีกคนยิ้ม แล้วกล่าวว่า เมื่อถูกคนที่รักทำร้าย เราควรเขียนมันไว้บนพื้นทราย ซึ่งสายลมแห่งการให้อภัย จะทำหน้าที่พัดผ่านลบล้างไม่เหลือ แต่เมื่อมีสิ่งที่ดีมากมายเกิดขึ้น เราควรสลักไว้บนก้อนหินแห่งความทรงจำในหัวใจ ซึ่งต่อให้มีสายลมพัดแรงเพียงใด ก็ไม่อาจลบล้างทำลาย